Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อาบอกวิธีการอัพเลเวลให้กับดาบเฉพาะดาบนะ เอ่อคือดาบเนี่ยเวลาเราอัพเลเวลตามปกติเนี่ยมันจะอัพมาได้แค่เท่ากับเลเวลของ Talion ก็คือ แปดสิบ เพราะว่า Talion มีเลเวลสูงสุดแค่ แปดสิบ แต่ว่าดาบที่เลเวลเกินกว่า แปดสิบ เนี่ยบางทีมัน drop ได้จากพวก Orc ที่เราฆ่าแล้วเลเวล Orc พวกนั้นน่ะสูงกว่าสูงกว่า แปดสิบ มันก็อาจจะ drop ดาบอย่างเช่นตอนเนี้ยที่ผมถือดาบ Black Giver อยู่เนี่ยเผอิญผมฟลุกได้มาที่เลเวล แปดสิบสี่ แล้วคราวนี้ผมเนี่ยไปทำ คลิปหนึ่งซึ่งมีคนเขา request มาว่าอยากให้ผมเนี่ยช่วยบอกวิธีการ ให้พวกกัปตัน Orc เนี่ย cheat death ก็คือโกงตายกลับมาแก้แค้นเราว่าทำยังไง แล้วเผอิญจริงๆเลยว่าผมฟลุกอ่ะผมฟลุกไปเจอวิธีการอัปเกรดดาบให้มันเกินเลเวล แปดสิบ มา เพราะว่าดาบ Black Giver เนี่ยบางทีมันได้มายากอยู่แล้วไง คราวนี้บางทีคุณตกดาบ Black Giver ที่เลเวล แปดสิบ มาใช่ไหมหรือดาบอะไรก็ได้อย่างอื่นอ่ะแล้วคุณอยากจะให้มันให้มันสูงกว่านี้ มันสูงได้ถึง แปดสิบเก้า นะที่ผมที่ผมทำได้นะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันทำยังไง อันดับแรกผมอยากให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่าก่อนแล้วก็ไปปิด Savior คือ Orc ที่จะมาช่วยเราตอนที่เรากำลังจะตายอ่ะไม่ให้มันมาช่วยคือเราจะต้องยอมตายก่อน หลังจากนั้นให้คุณไปหา Orlok ต้อง Orlok เท่านั้นด้วยนะเพื่อที่จะยอมตายแล้วก็ให้มันหักดาบถ้าโชคดีมันจะหักดาบเรา
What is this? This is nothing.
Tutorial ดาบหัก Orlok ที่ฆ่าคุณได้ทำลายดาบของคุณยังไงก็ตามดาบมันยังไม่หายไป ตามล่าและฆ่ามันเพื่อที่จะทวงดาบของคุณคืนมาและดาบของคุณจะทรงพลังยิ่งกว่าเดิม พอหลังจากฆ่าออล็อกได้แล้วเนี่ย ดาบผมเนี่ยขึ้นจาก แปดสิบสี่ กลายเป็น แปดสิบเก้า แสดงว่าขึ้นมา ห้า เลเวลเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ดาบแรปกิฟเวอร์แล้วได้เลเวลแค่ แปดสิบ เนี่ย ก็ใช้วิธีนี้เพิ่มมันขึ้นมาได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าพลังโจมตีของดาบที่เลเวลสูงๆเนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะ ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชม เอาไว้คลิปหน้าผมจะมาลงเรื่องเกี่ยวกับ cheat death นะครับ ขอบคุณครับวันนี้ สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.